วิดีโอนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยาของเห็ด คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งวิดีโอนี้มีทั้งหมด สิบสอง หัวข้อ ในแต่ละหัวข้อมีเนื้อหาที่หลากหลาย เป็นวิชาการ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไป
วิดีโอนี้ นำเสนอเนื้อหาใน หัวข้อการศึกษาเห็ดจากธรรมชาติและการจัดจำแนกเห็ดเบื้องต้น
สวัสดีครับ จากครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดกันไปแล้วนะครับในส่วนของการ ไปศึกษาเห็ดจากธรรมชาตินะครับ เมื่อเราไปเก็บเห็ดนะครับหรือว่าไปศึกษาเห็ดในธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ ศึกษาโดยการที่จะ วัดขนาดนะครับแล้วก็เก็บสภาพแวดล้อมนะครับเก็บภาพนะครับแล้วก็ดูศึกษานะครับในห้องปฏิบัติการ ซึ่งการเก็บเห็ดนะครับ มาศึกษาในห้องปฏิบัติการจะต้องรักษาสภาพเห็ดนะครับให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะครับโดยที่ไม่ให้เกิดการแตกหักสามารถที่จะ จำแนกได้อย่างแม่นยำนะครับ ในการทำปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการนะครับก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในชุดการทำสปอร์ปรินท์หรือว่าการทำพิมพ์สปอร์นะครับหรือแม้แต่ การเตรียมในส่วนของน้ำยานะครับแล้วก็กล้องนะครับในการที่จะศึกษาสปอร์นะครับของเห็ดนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังต้องเตรียมอุปกรณ์อื่นนะครับที่ต้องศึกษานะครับแล้วก็เพื่อเก็บข้อมูลและเปรียบเทียบกับคู่มือนะครับที่มีอยู่ ที่เราใช้กันนะครับ
เมื่อเก็บดอกเห็ด มาถึงห้องปฏิบัติการแล้ว ขั้นแรกถ้าเป็นดอกเห็ดที่สามารถจะ ทำพิมพ์สปอร์ได้พิมพ์สปอร์หรือ spore print จะเป็นการเก็บสปอร์ของดอกเห็ดที่ตกลงมาบนกระดาษ เรานิยมใช้กระดาษสีขาวกับกระดาษสีดำวางข้างละครึ่งแล้วก็วางดอกเห็ดลงตรงกลางเพื่อให้สปอร์ที่ตกลงมานั้น แสดงลักษณะสีของ spore print ได้บนกระดาษ ถ้าสปอร์เป็นสีอ่อนเราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ชัดบนกระดาษดำเป็นสปอร์สีเข้มเราก็สังเกตเห็นได้ชัดบน กระดาษสีขาว ประโยชน์ของ spore print อีกอย่างหนึ่งนอกจากเราจะเห็น มวลของสปอร์ว่าเป็นสีอะไรแล้วยังเป็น สิ่งที่เราสามารถจะเก็บไว้ศึกษาได้ในโอกาสต่อไปด้วย หลังจากทำสปอร์แบ่งดอกเห็ดบางส่วนมาทำ spore print แล้วเราก็จะศึกษาขนาดและรูปร่างของดอกเห็ดโดยละเอียดในห้องปฏิบัติการอีก แล้วก็จะมีการนำโครงสร้างส่วนต่างๆอย่างเช่นเบซิเดียมหรือว่าส่วนของครีบเอามาสังเกตด้วยกล้องจุลทรรศน์ ในกรณีที่เป็นสปอร์ที่เราต้องการวัดขนาดเราจะเอาสปอร์มาวัดขนาดโดยใช้น้ำกลั่นเป็น mounting agent แต่ถ้าเป็นการสังเกตโดยทั่วๆไปอาจจะใช้สารที่มีสีแต่ว่าเวลาที่เราต้องการวัดขนาดเนี่ยเราควรจะวัดขนาดในน้ำกลั่นเพื่อให้เห็นขนาดที่แท้จริงแล้วก็ได้เห็นลักษณะของสปอร์ที่แท้จริงในสภาพที่ไม่มีสารสีอื่นๆหลังจากสังเกตด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วก็จะบันทึกขนาดแล้วก็บันทึกขนาดของสปอร์รูปร่างของสปอร์อย่างเช่นมีผิวเรียบผิวขรุขระเป็นตาข่ายหรือว่ามีความกว้างความยาวเป็นยังไงรูปทรงเป็นยังไงโดยทั่วๆไปเรามักจะใช้ช่วงของความกว้างความยาวของขนาดสปอร์อย่างจากตัวอย่างอย่างน้อยๆ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวอย่างขนาดความกว้างความยาวของสปอร์นี้เราจะใช้เป็นช่วงเราจะไม่ได้ใช้เป็นค่าเฉลี่ยเมื่อได้ลักษณะครบถ้วนทั้งลักษณะดอกเห็ดภายนอกลักษณะจากสปอร์ลักษณะใต้กล้องจุลทรรศน์ต่างๆแล้วเราก็จะนำลักษณะเหล่านี้ไปเปรียบเทียบเพื่อจำแนกชนิดตามคู่มือที่จะใช้สำหรับคู่มือที่จะใช้ในการจำแนกเห็ดของ
ใหญ่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มของเส้นใย ถัดมานะครับในการที่จะบันทึกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะศึกษาลักษณะของเห็ดนะครับแล้วก็จะดูรูปร่างของเห็ดซึ่งจะพบว่าเห็ดแต่ละชนิดที่พบในธรรมชาตินั้นจะมีความหลากหลายมากนะครับ ลักษณะของหมวกนะครับเวลา ที่พบนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะ เหมือนรูปนวมนะครับ กรวยคว่ำนะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆแหลมๆหน่อยเหมือน ลักษณะกรวยตื้นนะครับหรือไม่กรวยลึกนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะคือการบุ๋มนะครับของของของหมวกเห็ดนะครับจะมีการบุ๋มที่อยู่ตรงตรงกลางของดอกนะครับก็แล้วแต่ชนิดนะครับว่าจะกรวยจะเกิดการบุ๋มลึกหรือ หรือว่าบุ๋มแล้วก็ ไม่ลึกนะครับ ลักษณะที่เป็นชามคว่ำหรือนูนนะครับลักษณะที่เป็นลักษณะคล้ายๆระฆังนะครับตรงปลายของหมวกก็จะบานออกนะครับหรือถ้วยระฆังนะครับก็คือข้างบนนะฮะจะมีลักษณะที่เป็น เหมือนตุ่มนะฮะแล้วก็คว่ำเหมือนระฆังคว่ำลงมานะครับลักษณะที่เป็นรูปไข่นะครับ ลักษณะรูปครึ่งไข่ก็มีนะครับแล้วก็ลักษณะของ รูปไข่ยาวนะครับแต่ว่าก็จะบานออกนะครับลักษณะแบนราบนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่จะพบนะเห็ดน้ำหมึกอะไรเงี้ยนะก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ลักษณะที่เป็นทรงร่มนะครับ แต่เมื่อพิจารณานะครับใต้ใต้ ใต้หมวกนะครับก็จะพบว่า กิวนะครับในกลุ่มของเห็ดที่เป็นกิวนะครับก็จะ มีรูปร่างนะครับของกิวเนี่ยการเชื่อมต่อระหว่าง ใต้ดอกกับขาของเห็ดนะครับมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างในภาพนี้เห็นก็แบบไม่ติดก้านนะครับคือลักษณะของกิวเนี่ยจะงุ้มเข้านะครับแล้วก็ไม่ติดกับก้านนะครับ ถ้าเป็นแบบติดก้านเล็กน้อยก็มีนะครับก็คือจะเหลื่อมล้ำกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะต้องพิจารณาในจุดนี้ค่อนข้าง ละเอียดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ติดแนบไปกับก้านเลยก็มีนะครับ ลักษณะเว้าก่อนหยักก่อนแล้วค่อยติดก้านนะครับก็จะพบได้นะครับแล้วก็โค้งงอมากับก้านเลยนะครับ ซึ่งลักษณะโค้งงอเนี่ยถ้าเราสังเกตในส่วนของเห็ดนางรมนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียงยาวไปกับติดก้านเลยนะครับก็จะพบได้นะครับในธรรมชาติเพราะฉะนั้นการบันทึกพวกนี้จะต้องให้ความละเอียดนะครับในการบันทึกเพราะจะได้พิจารณาการจำแนกเห็ดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ลักษณะของกิวนะครับก็จะมีการเรียงแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของกิวนะครับก็อาจจะเรียงแบบห่างมาก ห่างน้อยนะครับหรือว่าใกล้ใกล้ชิดกันเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็อาจจะมีแบบช่วงปลายของดอกไอ้ตรงหมวกนะครับขอบของหมวกก็จะมีลักษณะแยกเป็นสองแฉกก็พบได้นะครับแล้วก็บางทีอาจจะสานกันเป็นตะข่ายนะครับหรือว่าเรียงถี่ลักษณะของ พอก็จะมีความแตกต่างไปก็คือจะมีลักษณะเป็นรูเลยนะครับเหมือน มันรูเข็มนะครับซึ่งเราก็จะพบในเห็ดตับเต่านะครับ ส่วนของกิวนะครับไม่ใช่ว่าทุกกิวจะยาวเท่ากันหรือว่าทุกเห็ดนะครับบางเห็ดเนี่ยกิวยาวเท่ากันก็ได้นะครับแต่บางชนิดนะครับก็จะมีการเกิดของกิวเนี่ยตั้งแต่โคนนะครับตั้งคือโคนของ ขอบของก้านนะครับไปถึงปลายก่อนขอบหมวกนะครับแต่บางก็จะมีบางกิวที่เกิดระหว่างนั้นนะครับก็คือแบบไม่เท่ากันนะครับแบบบางๆก็มีนะครับแล้วก็แบบเท่ากันเป็น เส้นใหญ่ๆนะครับก็จะคือค่อนข้างชัดนะครับ เมื่อพิจารณามุม รูปทรงเห็ดทั้งหมดนะครับก็จะพบว่าเห็ดเนี่ยอาจจะเป็นรูปร่างทรงกระบอกก็ได้นะครับ คือขาของดอกเห็ดนะครับเป็นรูปร่างคล้ายๆทรงกระบอกนะครับหรือว่า ขาของเห็ดที่เป็นรูปร่างคล้ายๆกับหอกนะครับคือตรงฐานของก้านเห็ดนะครับก็จะ หนากว่าแล้วก็ไปลู่เข้าไปทาง ตรงปลายที่เป็นหมวกนะครับลักษณะรูปลิ่มนะครับก็จะตรงข้ามกับรูปหอกนะครับหรือว่าลักษณะที่เป็นกระเปาะตรงที่ จากจุดกำเนิดที่บนดินนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเห็ดนะครับก็ไม่ใช่ว่าผิวของขาเห็ดนะครับจะเรียบเสมอกันนะครับพิจารณาอย่างละเอียดแล้วนะครับก็จะพบว่ามีทั้งแบบเป็นริ้วแบบย่นๆนะครับหรือว่าเป็นสันนูนออกมานะครับหรือว่าขรุขระนะครับหรือแบบเรียบก็ พบได้เหมือนกันนะครับ แผ่นที่ห้อยลงมานะครับที่ขาของเห็ดนะครับคือเห็ดบางชนิดจะพบตรงนี้นะคือซึ่งเรียกว่าริงนะครับหรือว่าแอนนูลัสเนี่ยริงเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับแบบห้อยลงมาหรือว่าเป็นแบบวงแหวนนะครับหรือแบบเป็นเส้นใยบางๆก็อาจจะพบได้นะสำหรับโคน ปลอกหุ้มโคนนะครับเมื่อเห็ดโตมานะครับก็จะมีปลอกหุ้มโคนที่เหลือค้างอยู่นะครับ เราจะพบว่าลักษณะของปลอกหุ้มโคนเนี่ยคล้ายๆกับเห็ด เห็ดฟางนะครับซึ่งเห็ดฟางเนี่ยเวลาเรารับประทานเนี่ยเราจะชอบรับประทานเห็ดที่กำลังเป็นก้อนอยู่ใช่ไหมคือลักษณะที่ยังไม่โผล่ออกมาจาก ปลอกหุ้มนะครับเมื่อปลอกหุ้มเมื่อพัฒนาออกมาจากปลอกหุ้มแล้วเห็ดก็จะมีความแข็งกระด้างมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ นิยมมารับประทานนะครับ เมื่อพิจารณานะครับก็จะพบว่ามีหลายรูปแบบนะครับปากกว้างโคนทรงกระบอกก็มีนะครับเป็นกระเปาะก็มีนะครับลักษณะเป็นเกล็ดนะครับที่เหลืออยู่เป็นเกล็ดก็มีนะครับเกล็ดเล็กๆเกล็ดใหญ่ต่างกันนะครับมีวงแหวนนะครับแล้วก็แบบขอบหนาๆก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับตั้งแต่การเดินป่าสำรวจป่านะครับและการศึกษาธรรมชาติแล้วก็สภาพแวดล้อมของเห็ดที่เป็นแหล่งกำเนิดของเห็ดนะครับแล้วเราก็มาศึกษาขนาดแล้วก็รูปร่างสปอร์หรือว่ารูปร่างของเห็ดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาบันทึกรายงานผลนะครับซึ่งลักษณะคล้ายคลึงกับหนังสือที่เราเอามาอ้างอิงนะครับอย่างยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเป็นเห็ดปลวกแดงนะครับก็จะมีชื่อวิทยาศาสตร์นะครับที่เราจำแนกได้นะครับชื่ออื่นๆที่เป็นชื่อสามัญนะครับหรือชื่อในท้องถิ่นที่เรียกกันนะครับแล้วก็วงที่เห็ดชนิดนั้น ถูกจำแนกไว้นะครับลักษณะทั่วไปที่พบนะครับก็จะต้องบันทึกลงไปนะครับอย่างละเอียดนะครับแล้วช่วงเวลาที่พบนะครับแล้วก็แหล่งที่พบการดำรงชีวิตของชนิดของเห็ดนะครับเพื่อที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะ ศึกษาเห็ดในเชิง อื่นๆต่อไปนะครับ